สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการต่อไฟเลี้ยวกับไฟท้ายของตัวรถพ่วงข้างเข้ากับรถ Honda Wave 110i ครับผม ขั้นตอนแรกในการ ต่อเราก็จะทำการต่อ ไฟเลี้ยวของฝั่งตัวรถพ่วงข้างก่อนครับผม โดยเราจะใช้สายไฟเบอร์2 คูณ 1.5 square มิลครับในการต่อ ก็ต่อง่ายๆธรรมดาครับผมฝั่งนี้ก็ ต่อกับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่ อย่างละเส้นครับ ตัวไฟรถยนต์นี้ก็จะเป็นระบบ เป็นไฟเส้นเดียวครับ ส่วนอีกตัวก็จะเป็นสายกาวที่ต่อกับโครงของตัวรถครับผม ตัวนี้ไฟบวกเราก็ต่อกับ ไฟเลี้ยวกับไฟหรี่ได้เลยครับผม หลอดละ1เส้น โอเค เมื่อต่อทางด้าน ตัวพ่วงข้างเสร็จแล้วก็ทำการใช้เทปพันสายไฟสีดำครับ พันให้แน่นเลยครับผม เมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำการตัด cable tie ออกครับผมในส่วนที่เกินออกมาครับผม ทีนี้ สายไฟเราก็เดินตามแนว ตัวพ่วงข้างมาถึงชุดติดตั้งได้เลยครับผม จากนั้นเราก็ทำการคลายน็อตของ ท้ายของตัวรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์ 10 ครับ ใช้ประแจตัว Y เบอร์ 10 ถอดได้เลยครับผม เป็นน็อต2ตัว พอถอดออกมาแล้วก็จะ ได้ประมาณนี้ครับผม ปัดฝุ่นนิดหน่อยครับ ฝุ่นเยอะมากเลย ทีนี้เราก็ถอด connector ออกครับ เพื่อที่จะมาทำการ ต่อไฟเลี้ยวกับไฟท้ายครับ ตอนนี้เราก็แกะเทปพันสายไฟเดิมออกครับ ที่เขา พันไว้ แล้วก็ ดึงสายไฟออกมาเพื่อที่จะทำการต่อพ่วงครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวซ้ายตรงนี้ จะเป็นสายสีส้มครับ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว เพราะโดยทั่วไปแล้วตัวสายกาวก็จะเป็นสีเขียว อีกสีหนึ่งสีส้มก็น่าจะเป็นไฟบวกครับ ตัวนี้ของไฟเลี้ยวซ้ายก็จะใช้สายไฟเส้นนี้ครับ เพื่อความชัวร์เราก็จะทดลอง เสียบกับตัว connector ของตัวรถมอเตอร์ไซค์ดูก่อนครับ ว่าอยู่ pin ไหน แล้วเราก็นำสายไฟที่เราได้ทำการต่อกับ หลอดไฟเลี้ยวซ้ายของตัวรถพ่วงข้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ เราก็นำมาทำการลองจิ้มดูครับ กับ pin ของสายสีส้มว่าจะตรงกันไหม โอเคครับผมตรงกันเป็นไฟเลี้ยวซ้ายครับตัวนี้ เราก็ได้แล้ว1เส้นก็จะเป็นสายสีส้มครับ ส่วนอีกเส้นก็จะเป็นของไฟหรี่ครับ ตอนนี้เราก็จะทดลอง จิ้มดูเหมือนเดิมครับ โอเค เมื่อเรารู้สายแล้วเราก็ทำการปอกสายออกมาเลยครับผม ตอนนี้จะเป็นสายไฟสีเหลืองครับ แต่ว่าของมอเตอร์ไซค์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อสีอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม สีของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อสายไฟก็จะสีไม่เหมือนกันครับ วิธีการก็คือเราจะลองจิ้มเข้าไปที่ pin ของตัว connector ที่อยู่กับรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ลองจิ้มดูว่าหลอดไหนติดก็เอาเส้นนั้นได้เลยครับผม ทีนี้เราก็ทำการ ต่อเข้าได้เลยครับ ก็ใช้ เทปพันสายไฟพันแล้วก็เสียบ connector เข้าไปครับผม แล้วก็ล็อกน็อตเบอร์ 10 คืนครับผม เพียงเท่านี้ก็จะได้เป็นการต่อเรียบร้อยแล้วครับผม ระหว่าง ไฟหรี่กับไฟเลี้ยวซ้ายของตัวรถพ่วงข้างครับผมครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะ ติดด้วยกันครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ทีนี้เราเปิดไฟเลี้ยวขวาก็จะติดเฉพาะของตัวรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ทีนี้เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะติดทั้งตัวพ่วงแล้วก็ตัวรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ตอนนี้เพื่อความปลอดภัยครับผม เวลารถคันข้างหลังขับตามเรามาตอนกลางคืนก็จะรู้ว่าเราคือรถตัว รถพ่วงข้างครับผม ก็จะได้ หลบหลีกเราได้ โอเคครับผม ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิววิ